สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ก็แอดนำแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะสามสูตรมัดรวมเนาะของวันที่ สี่ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ แนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ สามสิบ เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะจ้ะ แอดก็จะให้เป็นสามสูตรเนาะสามสูตรในคลิปเดียว ชุดเด่นวิ่งรูด สูตรเม็ดเดียวกับชุดจับวินเนาะจ้ะลาวพัฒนาของวันที่ สี่ เดือน สิบเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ สามสิบ กันก่อนเนาะ ผลวันที่ สามสิบเนาะจ้ะผลที่ออก สี่หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะหกตัวเนาะหกตัว ส่วน สี่ ตัวก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สามตัว หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้าตัวบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นหาตัวเนาะก็มี หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด เนาะส่วนบนบนมี ศูนย์เจ็ดนะจ๊ะล่างล่างมี สี่หก กับ ศูนย์หนึ่งเนาะจ๊ะเนาะเราก็มาเบิ่งผลที่แอดให้เนาะจ๊ะแนวทางที่แอดให้ไปเนาะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเนาะสองตัวสองตัว เข้าเด่นหนึ่งเนาะจ๊ะเข้าเด่นหนึ่งเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูด เข้าหนึ่งศูนย์นะจ๊ะหนึ่งศูนย์ตัวกลับเนาะหนึ่งศูนย์ตัวกลับหนึ่งศูนย์ล่างหนึ่งศูนย์ล่าง เข้าในชุดเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะเด่นวิ่งรูดส่วนตัวอื่นก็รูดไปเนาะจ๊ะเนาะส่วนรูดเนาะจ๊ะสูตรเม็ดเดียวรูดห้านี่คือบ่มาเลยเนาะเพราะว่าแอดเอาตัวเด่นที่แอดให้สามตัวนี่มารูดเนาะจ๊ะแอดเอาหามารูดถ้ารูดหนึ่งก็จะได้เนาะจ๊ะเนาะแต่อันนี้แอดรูดหากะรูดไปเนาะจ้าสูตรเม็ดเดียวหลุดส่วนชุดจับวิน ชุดจับวินศูนย์แปดออกศูนย์เจ็ดเนาะจ๊ะแอดบริจับให้เนาะในนี่ก็มีคือกันเนาะจ๊ะมีศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มีคือกันเนาะจ๊ะแอดบริจับให้เนาะก็หลุดไปเนาะจ๊ะแอดจับแต่ศูนย์แปดออกมาเนาะจ๊ะส่วนหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์มาเนาะจ๊ะเนาะแอดจับให้อยู่หนึ่งศูนย์เนาะจ๊ะในชุดจับวินเนาะจ๊ะเข้ามาหนึ่งศูนย์ได้ตัวกลับเนาะส่วนสามตัวสามตัวนี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเบิ่งแอดให้หนึ่งศูนย์แปดพีทแค่แต้มเดียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าสั่นก็จะได้ตัวตรงๆเลยเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ได้ตรงๆเลยเนาะถ้าแปดเป็นเจ็ดเนาะจ้ะก็จะได้สามตัวตรงเนาะจ้ะน่าเสียดายเนาะผิดแค่แต้มเดียว ส่วนสี่ตัวสี่ตัวกะหลุดเนาะจ้ะสามตัวสี่ตัวหลุด ส่วนเลขชุดจับวินเนาะแอดกะคัดมาจากเลขกำลังวันเนาะจ้ะ มีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์ได้สามตัวเลยนะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าจับ ชุดสามตัวเนาะแอดพอจับหนึ่งศูนย์แปดเนาะแอดบริจับหนึ่งศูนย์เจ็ดออกมาให้เนาะจ้า ขอโทษขออภัยเนาะจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักบ่ชอบที่แอดจับให้กะถ้าแนวทางหน้ากะจับได้เลยเนาะจ้า จับสุคู่สองตัวสามตัวสี่ตัวได้เลยเนาะ เขาแค่เพาะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะจ๊ะเขาหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหกนะจ๊ะ ส่วนห้ากับแปดกับสามกับบ่มาเนาะเขาแค่สี่ตัวเนาะจ้าในชุดจับวินเนาะ ยินดีนำพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่นำแนวทางของวันที่สามสิบไปเป็นแนวทางเนาะ สูตรเม็ดเดียวหลุดเนาะจ้าเขาแต่เฉพาะเด่นวิ่งรูดหนึ่งศูนย์เนาะจ้ากับเด่นหนึ่งเนาะ ส่วนชุดจับวินกะแอดกะจับได้หนึ่งศูนย์เนาะจ้า เฮาก็มาตามต่อลุ้นต่อเนาะจ้า ของวันที่สี่เดือนสิบเนาะ นี่ก็เริ่มต้นเดือนใหม่เนาะจ้าก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ แนวทางที่แอดให้เนาะก็จะมี ชุดเด่นวิ่งรูดเด่นวิ่งรูดแอดให้ เด่นแปดเด่นศูนย์ แปด เก้า ศูนย์แปดเก้า ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ส่วน แปดก็จะมีแปดสี่ เก้าหก เก้าสอง เก้าสาม ส่วน สูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวแอดก็จะนำแปดมารูดนะจ๊ะ มีศูนย์มีแปดมีเก้าเนาะถ้าพี่น้องบ่มักแปดก็ลองเก้ากับศูนย์ก็ได้เนาะจ๊ะมักตัวใดชอบตัวใดลองเอานำไปรูดได้เลยเนาะแอดก็คัดมาจากตัวเด่นวิ่งรูดเลยเนาะจ๊ะเพราะว่าคิดคำนวณออกมาแล้วได้ศูนย์ได้แปดได้เก้าเนาะตัวเด่นแต่แอดมักแปดแอดก็จะนำแปดมารูดเนาะจ๊ะ แต่ว่าแนวทางจะเขาจะรูดแอดก็บ่สามารถรู้รู้ได้เนาะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวใดมากเกิดจากการคิดคำนวณเนาะจ๊ะอาจจะผิดพลาดบ้างเนาะขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเนาะ ส่วนชุดจับวินชุดจับวินมีเก้า ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้าหกเนาะ ส่วนตัวที่แอดจับให้ก็จะมี สองเก้า หกสอง เก้าหก สี่เก้า สองศูนย์ ห้าเก้า ศูนย์ห้า สี่หก ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่มาให้กะลองเบิ่งเป็นตัวอื่นได้จับเองได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าแอดกะจับออกมาบ่เบิดเนาะแอดกะจับเฉพาะตัวที่แอดมักเนาะจ้ากะลองจับใหม่ได้เนาะส่วนสามตัวสามตัวที่แอดจับให้ก็จะมีเก้า หกสอง ถ้าจับเบิดมันก็หลายตัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะว่าตัวใดมักตัวใดชอบ ก็ลองจับเองได้เลยเนาะจ้ะ ส่วนสี่ตัวสี่ตัวก็จะมีสี่เก้าหกสอง แปด เจ็ดห้าเก้า สามตัวสี่ตัวก็จับเองไม่ได้เลยเนาะจ้าถ้าอันนี้แอดจับออกมาคือแอดมักเนาะแอดก็จับตามเฉพาะตัวเลขที่แอดมักเนาะจ้าแต่จะเข้าจะหลุดกะบ่รู้คือกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า ส่วนตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นที่แอดจะเน้นให้ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวอีกคือเก่าเนาะจ้ะ ศูนย์ห้า ห้าเก้าเนาะ หกสอง ส่วนสูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียว แอดก็จะมักแปดศูนย์เนาะจ้ะมักแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดห้าเนาะ ส่วนชุดเด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดนี่ แปดศูนย์เนาะแปดศูนย์แอดก็มักเนาะ แปดศูนย์ เก้าสามกับศูนย์ห้าเนาะจ้ะ ตัวเลขกะ ตัวเดียวกันแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ เพราะว่า สูตรเม็ดเดียวนี่แอดก็เอามาจากตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะเอาจากตัวเด่นวิ่งรูดกับแปดเนาะแต่ส่วนตัวที่แอดเจาะมาให้ก็ อาจจะบ่หลายตัวเนาะจ้ะเพราะว่า แอดก็คิดคำนวณออกมากะ มักชอบก็เลยเอาจับมาให้เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะก็อาจจะ เข้าบ้างหลุดบ้างล่ะก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ามักชอบก็ค่อยตามเนาะ สามแนวทางเนาะจ้ะสูตรเม็ดเดียวชุดเด่นวิ่งรูดชุดจับบินเนาะ ในรอบที่แล้วก็เขาของชุดจับวินหนึ่งศูนย์กับชุดเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะลงให้คลิปเดียวแขนแขนรถจ้ะพี่น้องจ้ามักแถวทางใดแนวทางใดสูตรใดก็เอาไปเป็นแนวทางใดเลยเนาะอาจจะหลายสูตรแน่แต่ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้าบ่มักก็ผ่านสุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะถ้าแอด เฮ็ดหยังผิดเว้าหยังผิดผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะอาจจะเว้าติดขัดแน่เนาะจ้ะผิดผิดถึกถึกก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้ารวยๆปังๆสวัสดีค่ะ